สวัสดีครับ KongTai Channel Review นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเกม อเวนเจอร์ กันนะครับเวอร์ชัน PlayStation สี่ นะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นของแถมที่มากับชุด Standard สำหรับคนที่ Pre-order นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ Pre-order หรือว่าสั่งพวก Deluxe หรือชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุด Standard เนี่ย ก็จะไม่ได้ของแถมอันนี้นะครับ สองอันนี้นะฮะ ส่วนใครที่สั่งซื้อแบบ Pre-order ส่วนใหญ่นะ ก็จะได้แบบ แบบสองอันนี้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะ ก็ยังมีบางร้านที่ ที่ยังมีของแถมนี้อยู่นะ ถ้าถึงไม่ได้ Pre-order ก็สามารถได้ของแถมสองอย่างนี้ไปนะครับ ก็ลองสอบถามทางร้านดูแล้วกันนะครับ ว่ายังมีของแถมหรือเปล่านะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาดูของแถมแล้วก็แกะตัวเกมกันนะว่าว่าเขาจะให้อะไรฟรีมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Pre-order นะฮะ ถือว่ามีมีเรตติ้ง beta ที่ดีนะครับ แต่ว่ามีเรตติ้งยอดขายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือคนซื้อเล่นค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับตอนนี้เกม Avenger นี่คือผมก็คือผมก็ขายมาก่อนนะกล่องนี้คือมันมันราคามันไม่ได้แล้วอะคือลดจนไม่รู้จะลดยังไงคนก็ไม่ซื้อกันนะฮะ ก็ ก็นั่นแหละนะครับ ซื้อมาพันเจ็ดเก้าสิบขายพันพันหกห้าสิบยังไม่ออกอะเลยเอามาแกะเล่นดีกว่านะครับ ลองดูนะ ผมเล่นแล้วไม่ค่อยชอบ beta นะฮะ ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ แต่ก็ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วก็คงต้องเล่นแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของแถมมันก่อนนะฮะ ที่จะเป็นพวกเอ่อเข็มกลัดนะครับ Avenger นะครับ ก็จะมีหก character นะครับหก character หลักในในเกมเลยล่ะเนี่ยหน้าปกนะครับ ก็จะมีตอนะครับ แล้วก็ฮักกัปตันอเมริกาไอรอนแมนนะครับแบ็ควินโดว์แล้วก็กำมลาคารหรือว่ามิสซิสมามาเวลนะฮะอ่านี่เป็นสายฟ้านะ นี่ก็จะเป็นเข็มกลัดนะฮะนี่แกะออกมาดูแล้วกันนะนี่ปกติของแบบนี้ผมไม่ค่อยแกะนะ ถ้าคือถ้าผมไม่ไม่ได้รีวิวผมจะไม่ค่อยแกะเพราะว่าคือเราไม่ค่อยใช้อยู่แล้วอะนี่จะเป็นเป็นเหล็กเลยนะฮะ เป็นเหล็กทั้งรุ่นเลยนะครับข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับนี่ก็จะเป็นมีร่องรอยเหล็กนิดนึงนะฮะมีร่องรอยแบบจุดๆของพวกเหล็กนิดนึงนะฮะมันไม่ได้เหล็กละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ของแถมมาเนอะนี่เป็นเข็มหมุดหมุดอย่างนี้นะนี่ผมไม่แนะนำนะให้ไปให้ ให้ติดกับอะไรเลยนะฮะ เหมาะสำหรับการแกะเก็บไว้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้หมุดแบบนี้มันชอบหลุดนะฮะ ก็คือหายแน่นอนครับ ถ้าเอาไปติดกระเป๋าติดเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเนี่ย หายแน่นอน เราต้องเอาแบบ หมุดที่มันเป็นตัวบีบอะครับ มันจะแน่นกว่า อันนี้มันไม่แน่นเลยนะครับ เพราะว่าผมเคย เคยติดที่มันเป็นตัวสไปเดอร์แมนนะฮะ หลุดก็ เกือบหาย ดีที่เห็นทันนะฮะ ไปติดเสื้อไว้ <laughs> เสื้อแจ็คเก็ตไว้ ก็คือหลุด หลุดคือหมุด หมุดไอ้นั่นน่ะ ตัวสไปเดอร์แมนน่ะเกือบหาย ดีที่มันยังคาอยู่ที่เสื้อนะ <laughs> นี่ แล้วก็กล่องเหล็กนะครับ สวยมาก นี่ นี่ภูมิใจนำเสนอ นี่สวยมากจริงๆ กล่องเหล็กที่แถมมากับ ชุด Standard Edition นะฮะ นี่ คือตอน pre อ่ะไม่รู้นะว่าจะได้กล่องเหล็ก แต่คือพอได้เออว่ะ สวยว่ะ ผมไม่ค่อยชอบหน้าหน้ากากไอรอนแมนนี้นะ มันดู มันดูตาแปลกๆยังไงไม่รู้นะ มันดูโครงหน้าแปลกๆ มันไม่ มันไม่เหมือนไอเวอร์ชัน เวอร์ชันหนังที่เราชินอะนะครับ คนอื่นก็โอเคนะ แก้หน้า character มาก็ดูโอเคนะ โอเค พูดเยอะเดี๋ยวคลิปยาว นี่ข้างหลังก็ธรรมดานะครับ โลโก้ Avenger ด้านข้างกล่องนะครับ Marvel Avenger นะฮะ นี่ผมแกะดูเลย อ่ะจ้ะโอ้ ข้างในสวยนะ นี่ผมชอบมากเลยกล่อง กล่องธรรมดาหรือว่ากล่องเหล็กอะ ถ้ามันมีรูปข้างในด้วยอะ คือผมจะชอบเป็นพิเศษ นะครับ ดีกว่าขาวๆนะ <laughs> ก็มี หก character เหมือนเดิมครับ หก character หลักนะครับ กัปตัน ไอรอนแมน นะครับ แบล็ควินโดว์ แล้วก็ ตอนะฮะ ฮอก แล้วก็ เอ่อ กัมมาลาคานหรือว่ามิสซิสมาเวลนั่นเองนะฮะ นี่ครับดู ข้างหลังกัน ว้าว สวยมากจริง เชื่อไหมกล่องเหล็กนี่แม่งสวยกว่าตัว Collector Edition อีกอะ สวยมาก สวยมาก นี่ ว้าว สวยสวยสวย คือผมแนะนำนะ ใครที่แบบเก็บกล่องเหล็กหรือว่ากล่องธรรมดาเนี่ย ซื้อถุงพลาสติกนี้มานะครับ ห้าสิบ ห้าสิบสองบาทมั้งใน Shopee นะฮะ ก็จะได้ ห้าสิบ ถุงนะครับ ซึ่ง คุ้มมากนะ ผมซื้อมาร้อยถุงเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไม่ ไม่เคยพอนะครับ พิมพ์ไปใน Shopee นะ ถ้าใครต้องการถุงแบบนี้ว่าถุงใส่กล่อง ดี วี ดี Blu-ray นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ นี่ แนะนำเลยนะ เก็บเป็นเกมเก็บอะไรเนี่ย ใส่พอดีเลย นะครับ แนะนำมาก เดี๋ยวใส่ให้ดู แล้วคือสวยด้วย เออ มันใสๆไง ไม่ต้องมอง นี่เห็นไหม สวยเลย ข้างหลังมันจะมีเทปกาวนะฮะ ว้าว สวยขึ้นเลยนะ เห็นไหม นี่ เรามาแกะ ตัว เกมธรรมดากันดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีนี่นะฮะ Spider-Man Come to Marvel Avenger นะครับ ก็ คือมันจะมีตัวเล็กๆนะครับ เขียนว่า คือ ดี แอล ซี เนี่ย จะมาในปีหน้านะฮะ โอ้โห นานเลยช่วงกันยานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัว Spider-Man Spider-Man จะ Exclusive เฉพาะบน PlayStation เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play สี่ หรือ Play ห้า นะครับ ก็จะ Exclusive เฉพาะบน PlayStation เท่านั้น ซื้อบนเครื่องอื่นจะไม่มี Spider-Man ให้เล่นนะฮะ แต่ว่ากว่าจะมาก็ โอ้โห ราคาเกมนี่เหลือประมาณ แปดเก้าร้อย มั้งครับ <laughs> ตอนนี้ยังพันกว่าอยู่ แกะมาแกะกันเลย นี่ ใครถ้าการกรีดซีลนะครับ คือเราจะเอาคัตเตอร์นะกรีดตรงนี้นะสามด้านนะฮะ แล้วก็เอาสกอตเทปอะมาติดซีลไว้กับ ตัว ตัวกล่องนะ ติดเป็นมุมๆไป แล้วก็มันจะมันจะมีซีลอย่างนี้ แต่เราสามารถเปิดเล่นได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าคือการกรีดซีลเนี่ย มันทำให้มีปก มันทำให้มีพลาสติกข้างนอกก็จริง แต่ว่า คือ ถาม คือผมซื้อ Injustice ของ มือสองมานะครับ คือเขากรีดซีลนั่นแหละ แต่ว่าคือหน้าปกมันก็ยังเป็นรอยอยู่ดีอะ เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าหน้าปกมันจะไม่เป็นรอยนะ คือเหมือนโดน เหมือนเขาไป วางไว้บนลูกหินหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นบุ๋มๆ หมดเลยนะครับ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะ ซีลข้างนอกเนี่ย เพราะมันเป็นซีลที่บางนะฮะ ผมแนะนำซื้อถุงพลาสติกนี้ดีกว่านะครับ ถุงพลาสติกเนี่ยดีมากนะ คือหนา แนะนำเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมา กรีดกันดีกว่า ลงทุนหน่อยนะฮะ จะเก็บแผ่นสะสมแผ่นเนี่ย ว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่แล้วแหละ ซื้อถุงประมาณห้าสิบบาทเอง ได้ห้าสิบถุง นะครับ ดีกว่ากรีดซีลอะไรซะอีกนะครับ ก็ใครอยากได้โลโก้นี้ก็ เอาไอ เอามีดอาร์ตไนท์หรือว่าคัตเตอร์ กรีดแล้วก็เอาไปแปะไว้บนไอ้นี่ แปะไว้บนถุงนะ มันก็สวยเหมือนกันนะ สติ๊กเกอร์สไปเดอร์แมนเนี่ย นี่ มันจะมีกลิ่น มันจะมีกลิ่นใหม่อ่ะ คือถ้ากรีดซีลอ่ะ กลิ่นใหม่มันจะไม่มีแปลกมาก แต่ถ้าเราแกะอย่างนี้แล้วเราใส่ซองอ่ะ กลิ่นใหม่มันจะอยู่กับเราตลอดเลย จริง อย่างน้อยนะประมาณ ประมาณ สองสาม เดือนอ่ะ เท่าที่ผมซื้อมานะ ซื้อมามือหนึ่งแล้วเอามาใส่ซองอ่ะ คือกลิ่นใหม่มันยังอยู่อ่ะ อืม กลิ่นใหม่นี่มันดีจริงๆนะฮะ ขอเปิดหลังกล้องนิดนึง มันมีโค้ดอยู่นะครับ เปิดที่ผมขายมือสอง ถ้า มันมีโค้ดมันจะขายง่ายกว่านะฮะ มือสองอะ นี่ ปิดไว้นิดนึงนะครับ โหปิดยากอะ่ะ <laughs> ปิดยากปิดยาก ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับ น่าจะเดากันไม่ออกนะครับ ก็สำหรับโค้ดนะครับ ก็จะได้อะไรบ้างวะเนี่ย ก็จะได้ชุดพวกนี้นะครับ นี่ชุด pre-order นะฮะ นี่แล้วก็เป็น เป็นอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นของภายในเกมนะฮะ ไม่มี ไม่มีทีมนะฮะ ใช่ไหม ดูแบบ ไม่มี ไม่มีทีม ไม่มีอวตารนะครับ เป็นเนี่ยสองอย่างนะฮะ ชุดกับไออะไรไม่รู้สักอย่างนะ น่าจะเอาไว้ใช้ในเกม name pad name plate จะเป็นรูปไอคอนที่เอาไว้ใช้ในเกมนะครับ แล้วก็ นี่คือข้างในกล่องครับ ไม่มีอะไรนะ นี่เขาน่าจะสกรีนเหมือน เหมือนในกล่องเหล็กนั้นได้สวยๆหน่อย ก็วันนี้ก็ขอจบการ unbox เกม Avenger ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ตามร้านจำนำทั่วไปนะครับ หรือว่าคือผมก็เดี๋ยวเล่นให้จบก่อนแล้วก็ขายทาง Shopee บ้างแล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองหาดูได้นะฮะ ซื้อร้านไหนก็ได้ที่สบายใจนะครับ ก็ใครชอบก็ก็เยอะมากเลย ใครชอบกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์แนะนำอะไรก็แนะนำก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการ unbox หรือว่าจะเป็นคลิปโชว์ gameplay อะไรเนี่ย ก็รอดูกันได้นะครับ แล้วก็ผมมีเพจรีวิวหนังนะครับ รีวิวเกมอยู่ ชื่อว่าเพจ King Kong Review นะครับ ซึ่งตอนนี้นะ ไลค์น้อยมากๆนะครับ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า คนเองนะครับ ก็ช่วยไปกดไลค์ให้หน่อย ก็แล้วกันนะครับ คือผมอะพยายามรีวิว รีวิวให้เร็วที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้นะ ถ้าผมไม่ติดธุระ คือคุณจะได้ดูหนัง แบบตัดสินใจดูหนังได้ทันแน่นอนนะครับ ทันวันหนังเข้าแน่นอนนะครับ ถึงบ้านผมจะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย แต่ผมมีเวลาว่างเยอะ <laughs> นะครับ ก็จะไปดูวันแรกนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะ คือผมก็รีวิวทั้งหนัง ซีรีส์ แอนิเมชัน เกม คือช่วงนี้พยายามที่จะปั่นรีวิวลงเยอะๆนะครับ เพื่อให้คนมาสนใจนะครับ ถึงแม้ว่ายอดไลค์ผมจะน้อยเนี่ย แต่ผมก็ยังพยายามอยู่นะ ใครที่สนใจก็เข้าไป เข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับเพจ King Kong Review สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดชมรับฟังนะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ